อันดับแรกเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ก็ หลายท่านนะครับ ได้มีคอมเมนต์เข้ามาอาจารย์ก็ได้รับทราบนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีประชาสัมพันธ์ก่อนนิดหนึ่งพอบางท่านเนี่ยก็แจ้งว่าเสียงภาพไม่ชัดหรือ เสียงมันเบาไปนะครับ จากที่รับชมทาง YouTube นะครับ แต่บางท่านในคลิปเดียวกันราศีเดียวกัน ก็แจ้งว่าได้ยินเสียงชัดเจน ภาพสัญญาณชัดเจนนะครับ ยังไงก็ขอความ กรุณาหรือ คอมเมนต์แนะนำนะครับ ถ้าท่านใดที่รับชมอยู่เนี่ย ถ้าเกิดเสียงชัดนะครับ ก็ก็พิมพ์ว่าเสียงชัด แล้วก็แล้วก็แจ้งด้วยว่า นะครับ ฟังจากมือถือแท็บเล็ตนะครับ หรือว่า Android iPhone อะไรต่างๆ หรือถ้าท่านใดที่ไม่ชัดก็บอกเปิดจากคอม เปิดจากมือถือ แต่เสียงไม่ดีเป็น Android เป็น iPhone เพื่อเราจะได้ทราบว่า เป็นที่โปรแกรมทางของเราเพื่อให้ทีมงานได้ปรับปรุงแก้ไข หรือ เป็นที่ อุปกรณ์เทคโนโลยีเทคโนโลยีของท่านเอง นะครับ เราจะได้ทราบกันเพราะบางท่าน ก็พยายามเห็นคนแจ้งมา สองสาม เดือนแล้วนะครับ สองสาม คลิป สองสาม เดือนก็มันก็แก้ทีละ step ทีละเปลาะบางท่านก็บอกชัดเจนดีขึ้น บางท่านก็บอกให้มันเปลี่ยนไปมันไม่ชัด อันนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับ ส่งคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามานะครับ ว่าคุณรับชมจากเช่นโน้ตบุ๊กมือถือ หรือว่านะครับแท็บเล็ตแล้วก็ใช้ iOS หรือว่าใช้ Android แล้วก็เปิดเสียง ให้มันสุดนิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่าชัดไม่ชัดนะครับ บางทีบางท่านเปิดเสียงไม่ได้ดังสุดมันก็ไม่ค่อยชัดได้เหมือนกัน หรือภาพไม่ค่อยชัดเป็นที่สัญญาณเน็ตในชั่วครั้งชั่วคราวที่ท่าน ได้รับชมกันตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็ แจ้งประชาสัมพันธ์ฝากทุกท่านก่อนนะครับ ในเบื้องต้น ต่อมาเนี่ยในเดือนนี้นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ตัวดาวเป็นราศีไป ตัวนะครับ ดาวพระเกตเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยในวันเสาร์ ที่ สิบสาม กันยา เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที ตัวของดาวพระศุกร์จะโคจรในวันอังคารที่ สิบหก กันยา ตีสี่นาฬิกาสามสิบนาที ตัวดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วในราศีกันเนี่ยมีดาวพระพุธ โคจรเป็นเกษตรและเป็นมหาอุด ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยา เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที ส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าราศีกัน ในวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ส่วนวันอังคารดาวอังคารเนี่ยจะโคจรที่ราศีตุลเป็นประอ่อนกำลัง จะ เข้าวันที่ สิบสอง กันยา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที มีกำลังอ่อนนิดหนึ่งนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ย ดาวพุธเนี่ยในเดือนนี้ย้ายสองราศีนะครับ ทั้งเป็นเกษตร และก็เป็นอุจจาภิมุขคือดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุลเนี่ย อาทิตย์ ยี่สิบแปด กันยา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที โคจรเป็นอุจจาภิมุขแต่ก็อยู่ในราศี ตุลอันเป็น ดาวเจ้าเรือน ศุกร์ที่เป็นคู่ธาตุต่อกันดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยมีดาวจริงๆที่โยกย้ายเนี่ย ห้าดวงนะครับคือพระเกศพระอาทิตย์ เอ่อพระศุกร์พระพุธแล้วก็พระอังคารห้าดวงแต่พระพุธย้ายสองรอบจึงกลายเป็นมีทั้งหมดย้ายหกครั้งแต่ห้าดวง ดังนั้นเนี่ยย่อมส่งผลต่อสิบสองลัคนาราศี ทุกเรื่องทุกราวดีร้ายประการใดติดตามรับชมกันในคลิปเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนา ราศีกันย์ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับชาวลัคนาราศีกันย์โอเคละนะครับดูแล้วจังหวะจับโคนถือว่ามีแนวโน้มจังหวะทิศทางที่ มีมุมดีอยู่คือดาวอาทิตย์นะครับโคจร ทับดวงชะตาเป็นองค์เกณฑ์ ดาวพระศุกร์เนี่ย โคจรอยู่มุม ลาภะเป็นอุดมเกณฑ์นั่นแปลว่า ดูจากมุมดาวแล้ว เรื่องของเงินทองของคุณตั้งแต่วันต้นเดือน กันยายนถึงสิบหก กันยาตีสี่สามสิบเงินทองของคุณดีรุ่งพุ่ง มากๆค้าขายกำไรงามเคยขายของได้ หนึ่งพัน รอบนี้ขายได้ สองพัน ของหนึ่งชิ้นเคยขายหนึ่งร้อยบาทรอบนี้คุณขายได้หนึ่งร้อยยี่สิบ คนก็ซื้อมันจะพุ่งรุ่งไปทิศทางขนาดนั้น นะครับ กะว่าขายเล่นไม่คิดกลับมีคนคิดเอาจริงๆไปอย่างนั้นมันจะดีขนาดนั้นเลยนะครับแต่หลังจากสิบหกเป็นต้นไปเรื่องเงินทองอาจจะต้องมองให้ดีๆอาจจะอยู่ในช่วงทดลองผลิตภัณฑ์วิจัยในการระดมจ่ายเงินในเรื่องของการทดลองปรับปรุงแก้ไขใหม่ในช่วงครึ่งเดือนหลัง มิฉะนั้นไอ้ผลิตภัณฑ์ของคุณหรืองานเงินของคุณจะมีเหตุให้ถูกเบียดเบียน ถูกจำกัดจากเดิมใช้งานใช้เงินได้เยอะจะต้องมาถูกตรวจสอบงบการเงินที่ใช้ไปหรือต้องทำรายงานทำบัญชีส่งว่าที่ผ่านมาใช้อะไรไปบ้างมันจะวุ่นวายหน่อยครึ่งเดือนแรกใช้ได้เต็มแม็กซ์ครึ่งเดือนหลังเนี่ย ถูกจำกัดหรือต้องตรวจสอบหรืออาจจะถูกอึดอัดหน่อยนะครับ ในขณะเดียวกันเรื่องของ งานผมว่าดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาเนี่ยเรื่องของความรักเนี่ยมีโอกาสประสบพบเจอคนรักจากหน้าที่การงานที่คุณทำหรือตัวของคนรักเข้ามาช่วยเหลือให้ความสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องงานหรือถ้าเกิดใครก็ตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังมองเพราะเดือนนี้กันยายนช่วงวิ่งเต้นอยู่นะครับ เรื่องของราชการพฤหัสบดีอยู่ภพกรรมะมองคุณลัคนาการไว้ก่อนเพราะผู้หลักผู้ใหญ่เอื้ออำนวย ต่อมาดาวอาทิตย์โคจรทับดวงชะตาเป็นองค์เกณฑ์เรื่องของราชการตำแหน่งแห่งหนหน้าที่ต่างๆหรือ รัฐวิสาหกิจอะไรก็ตามมองว่าเออเฮ้ยช่วงนี้ดีชาวลัคนาราศี กันย์พุ่งกว่าใครได้ก่อนเพื่อนนี่แต่ถ้าไม่ทำตัวเกเรไปก่อนนะเพราะดาวราหูกับเสาเข้ามุมอริ ถ้าไม่เกเรทุกซนอ่ะเพราะเจ็ดแปดเจอกันส่วนใหญ่บันเทิงเริงรมโลกียะอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะไนท์คลับผับบาร์นู่นนี่นั่นทำตัวให้มีข่าวเฉาเสียหายไปก่อนอย่างเงี้ยอดนะที่ทายมากากบาทกากบาทเจ๊งนะครับไม่นับยกเลิกหมดแต่ถ้าชุบเนื้อชุบตัวมาดีรักษาทรงมาดีไม่มีข่าวข่าวใดๆเอออย่างเงี้ยชาวลัคนาราศีกันย์ดวงของคุณเนี่ยมีโอกาสดีกว่าใครในเรื่องของหน้าที่การงานพุ่งเงินก็ยังดีในครึ่งแรกนะทำไปเล่นไปในเรื่องของสุขภาพสุขภาพเนี่ยดาวประจำตัวของคุณที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันอยู่ภพวินาศเจอกับดาวราหูมันเป็นอริมันเหมือนจะดีก็ไม่ดีเหมือนจะสุดก็ไม่สุดเหมือนจะเจ็บป่วยก็ไม่เจ็บป่วยดูเหมือนจะร่างกายแข็งแรงมันก็ไม่ใช่มันเหมือนครึ่งครึ่งกลางกลางออดออดแอดแอด ดึงไปดึงกันมาแต่พอหลังจากพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดกันยายน สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีไปดาวประจำตัวคุณอยู่ในมุมเข้มแข็งที่สุดในรอบในรอบปีก็ว่าได้นะครับ เพราะเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งมหาอุด เข้มแข็งที่สุดสูงสุดดีสุดใหญ่สุดในรอบปี ดังนั้นเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยใดๆจะเริ่มคลี่คลายหายได้ดีขึ้นและก็เป็นที่มาว่าถ้าพูดถึงตำแหน่งแห่งหนเนี่ย โอเคพฤหัสอยู่ภพกัมมะเอื้ออำนวยดาวประจำตัวเข้มแข็งดาวอาทิตย์ราชการวิ่งเข้ามาเป็นองค์เกณฑ์ผมว่าคุณพุ่งกว่าใครในเวลาสิบสองราศีเนี่ยโอกาสการเลือก โอกาสประสบความสำเร็จเรื่องงานเดี๋ยวคนถามแล้วไม่ทำราชการทำยังไงเอาอย่างน้อยคุณทำรัฐวิสาหกิจคุณทำงานเอกชนเขาต้องการโปรโมทแข่งขันในช่วงนี้เพิ่มเงินเดือนเพิ่มหน้าที่สำคัญคุณก็คือตัวเลือกแรกของเขา ถ้าคุณไม่ทำตัวเละตามเสากับราหูที่อยู่ภพอรินะเพราะมันจะนำปัญหามาให้กินเหล้าเมายาบันเทิงเริงรมข่าวโลกีไนท์คลับผับบาร์พวกนี้ จุ้งเลยนะครับ ต่อมาเรื่องของโอกาสมีแนวโน้มโอกาส ในเรื่องของอาจจะเดินทางอยู่บ้างพบปะผู้คนพูดคุยอยู่บ้างในช่วงเวลานี้เพราะดาวพุธเป็นดาวเรื่องของการเจรจา ในเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารพอมันเป็นเกษตรช่วงนี้จะประสบพบเจอคนพูดคุยบ่อยอาจจะออกหนังสือทำประกาศแจ้งเตือนแต่ออกหนังสือนะครับเขียนหนังสือประกาศในหน่วยงานหรือถ้าคนเล่นเน็ตก็จะช่วงนี้จะพิมพ์ในเน็ตบ่อยเข้าเน็ตบ่อยเล่น YouTube Face TikTok เล่นแอปบ่อยหรือว่าลงโพสต์บ่อยขึ้นช่วงนี้คุณจะกระตุ้นตัวเองบ่อยขึ้นมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นกว่าเดิมและจะเป็นที่สนใจมากขึ้น นี่นะครับเนี่ยเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องของความรักเนี่ยผมว่าโอเคอยู่ในมุมทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีเพราะดาวพฤหัสดูเหมือนเป็นป่าอาจารย์ดาวเป็นป่ามันอ่อนกำลังมันไม่ดีแต่อย่าลืมนะครับมันเป็น จุดของ อุจจวิราชเข้ามาร่วมเพราะอุจจวิราชราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าแปลว่ามีแนวโน้มและผลบุญเก่าเรื่องของความรักในอดีตคนที่เคยเป็นคู่กันมานะครับบุพเพสันนิวาสหรือคู่เวรคู่กรรมคู่ดีคู่ร้ายเขาบอกของเก่ามันมาก่อนแล้ว มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองพอฟังนี้ปุ๊บประกอบกับดาวประจำตัวอยู่ในมุมทิศทางที่ดีนั่นแปลว่า ถ้าคุณเจอนะครับไม่ได้เป็นตัวเสาราหูที่เป็นภพอริที่เจอจากเรื่องราวด้าน dark แบบนั้น คนที่เป็นวาสนาในอดีตคนที่เป็นคู่เก่าในอดีตจะตามติดนัวเนียพัวพันมาและประสบพบเจอเป็นคู่ที่ดีเป็นคู่ที่สนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือคุณ แต่ถ้าคุณ ไปเจออีกโลกหนึ่งอีกทางหนึ่งอันนี้จะเป็นคู่กรรมแล้วคู่เป็นคู่กรรมมาแล้วจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับอันนี้ต้องอยู่ที่การประสบพบเจอคุณต้องวางตัวแนวทางคุณด้วย ดวงดาวโหราศาสตร์แนะนำให้แต่ถ้าคุณบอกไอ้สิ่งที่แนะนำไม่ชอบ มันบอกคุณต้องกินอาหารสุขภาพนะ ออกกำลังกายบ่อยๆแต่คุณบอกไม่ชอบชอบนอนดึก ชอบกินเหล้าชอบสูบบุหรี่มันร่างกายก็พังอยู่ดี มันก็แล้วแต่ตัวใครตัวมันนะครับแต่โดยพื้นดวงจากที่พยากรณ์ไปเนี่ย มีแค่เจ็ดกับแปดที่อยู่มุมอริทำคุณเสียถ้าคุณหลีกเลี่ยงเรื่องราวพวกนั้นได้เท่าที่คุณฟังและผมพยากรณ์มาเนี่ยโอ้โหการงานการเงินความรักแทบจะดีหมดทุกเรื่องทุกราวเลยถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับลัคนาราศี กันย์ในเวลาสิบสองราศีเลยเพราะคุณอย่าลืมนะเดี๋ยวเดือนต่อๆไปเดี๋ยวมีเสาขึ้นเสาลงที่ผ่านมามันไม่ค่อยดีเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีขอให้ทำตัวให้ดีเพื่อมันจะได้พลิกชีวิตของคุณให้มันดีขึ้นได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนา ราศีกันย์ด้วยนะครับในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับ ก็เข้าสู่ปีที่ สิบห้า แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ